สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พวกเรามัคคุเทศก์น้อยมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบหก นะคะ พวกเราจะพาทุกคนไปดูกันว่า วันนี้พี่ๆทหารหน่วยมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบหก ทำกิจกรรมอะไรกันค่ะ
เนื่องด้วยในวันที่ สาม มิถุนายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ครบรอบ สี่สิบสี่ พรรษา
ในวันนี้มณฑลทหารบกที่ ยี่สิบหก จึงได้จัดกิจกรรมลงนามถวายพระพร และกิจกรรมปลูกต้นไม้เฉลิมพระเกียรติ เพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดีค่ะ
สำหรับวันนี้พวกเรามัคคุเทศก์น้อยมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบหก ก็ขอตัวลาไปก่อน แล้วครั้งหน้าพวกเราจะพาทุกคนไปทำกิจกรรมดีๆอะไรกันอีก อย่าลืมติดตามชมกันนะครับ สวัสดีครับ